สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิว Tablet นะฮะจาก HUAWEI ที่ราคาไม่ถึง 10,000 บาท และยังได้ลำโพงจากแบรนด์ของทาง HarmanKardon อีกด้วยนะฮะถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับก็ตัวนี้นะคือตัว HUAWEI MatePad T10s นะฮะตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ ว่าแต่รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในรูปแบบของการดีไซน์นะครับตัวนี้ออกแบบมาให้มีลักษณะที่มีขอบแบบโค้งมนแล้วก็วัสดุที่ใช้นะฮะส่วนใหญ่อันนี้จะเป็น พลาสติกซะมากกว่านะครับแล้วก็มีความบางนะครับของตัวเครื่องอยู่ที่ 7.85 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของน้ำหนักนะครับก็ประมาณ 450 กรัมนะครับนี่ตัวนี้นะฮะไม่หนักมากเท่าไหร่ฮะมาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะก็ทางด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่ม power นะครับนี่อยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือตรงนี้จะมีแค่ ลำโพงนะครับก็ทางด้านขวานะฮะก็จะเป็นตัวทาไซซิมแล้วก็สามารถใส่ตัว micro SD card ได้ด้วยนะฮะต่อมาก็จะเป็นช่องรูฟัง 3.5 นะครับแล้วก็ถัดมานะฮะก็เป็นพอร์ต USB-C นะครับแล้วก็จะเป็นลำโพงอีกด้านหนึ่งก็ตัวนี้จะมีลำโพงทั้งหมด 2 ด้านนะครับส่วนด้านล่างอันนี้ก็เรียบๆไม่มีอะไรนะฮะหน้าจอก็จะเป็น IPS นะคะ LCD นะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.1 นิ้วความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 1920 x 1200 นะฮะก็อัตราส่วนก็คือ 16:10 นั่นเองนะครับก็จะสูงกว่าหน้าจอของตัวอื่นๆเล็กน้อยนะครับก็ทำให้การทำงานในด้านของเอกสารนะฮะมีพื้นที่การทำงานได้มากกว่านั่นเองนะครับความสว่างของหน้าจอก็อยู่ในระดับที่แบบ ปานกลางนะครับก็พอเจอแสงนอกบ้านแรงๆอย่างเงี้ยมันก็สู้ไม่ค่อยไหวนะครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานอยู่ในบ้านอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยไว้อ่านหนังสือทำเอกสารและตัวนี้นะฮะยังมีในส่วนของ Dark Mode ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบแบบมืดๆนะครับและยังไม่พอนะครับตัวนี้ยังมีโหมดของ e-book ด้วยที่สามารถปรับภาพทั้งหมดเป็นขาวดำนะฮะก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในการอ่านเอกสารหรืออ่านนิยายนะครับก็จะทำให้สายตาของเราไม่ล้านั่นเองนะครับชิปเซ็ตของตัวนี้นะฮะก็จะใช้ Kirin 710A นะครับแล้วก็ตัวนี้ให้แรมมาที่ 3 GB แล้วก็ROM 64 GB นะครับอันนี้คือตัวที่ผมถือนะครับ 64 GB แล้วจะมีอีกตัวที่เป็น 128 ด้วยนะครับก็ตัวนี้สามารถเพิ่มความจุ micro SD card ได้ด้วยถึง 512 GB มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ EMUI 10.1 นะครับที่ครอบบน Android 10 นะครับและบอกอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้ไม่รองรับ Google Play นะฮะก็คือไม่รองรับ Google Mobile Service นั่นเองนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับจุดเด่นของเรื่องนี้เลยครับอย่างที่เห็นเลยนะฮะก็ตัวนี้ใช้ลำโพง ของ HarmanKardon นะครับเรื่องความดังของเสียงเพลงของเสียงต่างๆนะฮะก็ บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ก็ได้ยินทุกๆรายละเอียดเลย แล้วก็ความดังแบบคมชัดด้วยนะครับ และตัวนี้ก็แยกซ้ายขวานะครับ เพราะลำโพงมี 2 ด้าน โทนเสียงที่ได้นะครับ ก็สามารถได้ยินทุกระดับเสียงนะฮะจากทุ้มไปจนแหลมนะครับ ก็ได้ยินทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ยังเหมาะกับการไปชมภาพยนตร์นะครับ Netflix หรือว่าการฟังเพลงต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ จะอ่านเอกสารจะดูหนังจะฟังเพลงเครื่องเดียวครบนะฮะ แล้วมาดูในส่วนของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องของตัว MatePad T10s ตัวนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีความคมชัดถึงขนาดกล้องแบบสมาร์ทโฟนนะครับ ก็กล้องหลังตัวนี้นะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล และหน้าจอนะครับก็มีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานวิดีโอต่างๆแล้วนะฮะ เรามาย้ำกันในเรื่องของตัว HMS ดีกว่านะฮะ หรือ Huawei Mobile Service นะฮะ ก็เนื่องจากปัญหาด้านการค้าต่างๆของทาง HUAWEI นะฮะ ก็ทำให้ไม่สามารถติดตั้งหรือการใช้งานพวกของ Google Mobile Service ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีตัวของ App Gallery มาให้นะครับ ซึ่งการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ พวกพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันค่อนข้างเพิ่มเข้ามาให้เข้ามาเกือบครบนะครับ ก็ยังมีบางแอปพลิเคชันนะครับที่ยังต้องรอให้ใส่เข้ามาเหมือนกันนะฮะ ก็หลักๆที่เราใช้งานทั่วไปนะก็ไม่ว่าจะเป็น Line หรือว่าเกมบางเกมนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกธนาคารอันเนี้ยจะมีให้เข้ามาครบนะครับ ก็เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับผ่านตัว App Gallery นั่นเองนะครับ หรือจะใช้ตัว App Store อื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะครับในการโหลดแอปพลิเคชันเข้ามา เรามาดูส่วนของการเล่นเกมบ้างดีกว่านะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับตัว HUAWEI MatePad T10s ตัวนี้ก็สามารถเล่นเกมได้สบายอยู่นะครับจัดได้ลองทดสอบด้วยเกม PUBG นะฮะก็ผมว่ามันก็เล่นได้ค่อนข้างลื่นนะแต่ในเรื่องของกราฟิกนะครับก็ยังไม่สามารถปรับให้สูงสุดได้นะครับ เรามาดูราคาของตัว HUAWEI MatePad T10s กันบ้างดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้ราคาอย่างที่บอกคือไม่ถึง 10,000 บาท ก็ตัวนี้แหละครับราคาอยู่ที่ 7,990 บาทนะฮะ ก็ถือว่าเป็น Tablet ระดับเริ่มต้นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะฮะ ก็ด้วยความที่มันมีขนาดหน้าจอถึง 10.1 แล้ว ยังมาพร้อมลำโพงที่แบบเสียงที่แบบให้ความกระหึ่มให้ความกังวานนะฮะของทางแบรนด์ HarmanKardon ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.